สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันในช่อง The Cook Cook Channel นะครับ มาเล่นกัน 1,000 นะ ก็ช่วงนี้เล่นน้อยบ่อยๆหน่อยนะครับ ผมอยากจะจัด เนี่ย 1,000 เนี่ยให้มันแตกให้ได้นะ ถ้ามันแตกเนี่ยก็ค่อยว่ากันในทุนเยอะนะครับ ล่อกัน 1,000 ก่อนนะ กดสัก 60 ก็แล้วกัน เดี๋ยวรอบนี้เราเล่น 60 นะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ให้แอดด้วยนะครับ 60 เล่นน้อยมากนะครับ เล่น 45 กับ 75 เยอะกว่า แต่ว่ารอบนี้เราจะ กด 60 กันเยอะๆเลย โหจะเต็มก็ไม่เต็มมาอีกแล้วอ่ะ ถ้ามันมาเต็มตอนต้นเนี่ยมันก็จะดีอะนะ <coughs> มา4ตัว โอ้โห นึกว่าดาบจะมาให้สักนิดนึง <coughs> ลายก็ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย หูยมงกุฎ จัดมาดิมงกุฎ ลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลายนี่ธรรมดามาก <coughs> วาย อุ๊ย อุ๊ย เมกา นักรบ4ตัว สองวิธีนะครับ โอ้โห เกือบขึ้นกำไร2เท่าเลยนะ โอ้ย นานๆจะได้เมกานะครับ ไม่ได้มานานมาก คลิปนี้มีเมกานะครับ <coughs> อร่อยเหาะล่ะครับ งานนี้ ดาบมา อุ้ยถ้ามาก็ได้พอดีเลยก็ได้ ถึง1เท่านะ นิดเดียวเอง ขอหน่อยเถอะ เนี่ยดาบดูดิ
ก็อยู่ป่าแถวนี้
โหเริ่มล่วงว่ะท่านผู้ชมแม่งเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยขาดอยู่20นะครับไปมาเนี่ยขาด 400-500 เลยนะ
รอพี่เต้ ตาอ่านงานอยู่ตาจะโทรกลับ ได้ได้
โอ้ไปมาล่วงยาวเลยนะท่านผู้ชมแม่งบทมันจะโหดเนี่ยมันก็ โหดเอาเรื่องเลยนะดูสิ เพิ่งได้เมกาวินไปนะครับแป๊บเดียวเนี่ยก็ล่วงมานะ หรือว่าเบท60มันจะใช้งานไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอลอง อีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะ แต่ว่าโล่เต็มเนี่ยไม่มีมาเลยแม้แต่รอบเดียวนะครับไม่ได้เลยนะ อย่างน้อยก็เอางุ่นแถวหนึ่งมาอีกสักตัวโอ้โหได้ดาบเอาลุ้นฟรีนะครับ แต่สิงโตมาแถว2นี้เผลอๆก็ลงมาอีกตัวหนึ่ง สิงโตมาขั้นนะครับ อ้าวมาโล่เต็มรอบแรก แต่ว่ามาสายไปหน่อยนะครับมาสายมาก จนจะล่วงมากลับมาอยู่ที่เดิมอยู่แล้วมันเพิ่งมาให้นะ แต่ถ้ามีโล่มาอย่างนี้ก็เป็นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ เพราะว่าลายแพงมาแล้วเดี๋ยวมันน่าจะมา มีลายอื่นมาอีกนะครับอย่างเนี้ยฟรีมาไหมโอ้โหโลก็ได้แจกันก็ดี อดเลย <coughs> เออ ผมให้อีกสัก3ทีแล้วกันนะครับผมอยากจะขึ้นละ อยากจะเล่น75ละ ถ้าไม่มีโลมานะจบเลยนะ โอ้โหยังมีมาในดอกสุดท้าย อย่างนี้ก็คงก็ต้องกดกันต่อนะครับ ดอกสุดท้ายมา <coughs> ผมให้4ที 2คือถ้าเกินกว่านี้นี่ก็ถือว่า ได้ลายดีๆยากนะที่สุดท้ายครับ โหจริงๆมันก็ยังดูดีเอาสักอีกสัก2ทีแล้วกันนะครับอ่ะไป ทีสุดท้ายโอ้โหสิงโต <coughs> สุดท้ายให้โอกาส พอไปครับขึ้นเป็น75 75 <coughs> อาจจะ ลายดีกว่านะครับ อาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นตั้งแต่แรกวะ อะไรแบบนั้นนะไปฮะ โอ้โหล่วงยาวเลย จะบอกว่า ไม่น่าขึ้นเลย <laughs> เนี่ยฮะ มงกุฎเฉิดฉายหน่อยล่วงมาเยอะเกินไปแล้ว ขึ้นมา 1,460 1,470 นะครับ <coughs> ไปครับ กดยาวๆ กดยาวๆ ถ้าไม่ไหวเนี่ย150กำลังรออยู่นะ มันก็มีโอกาสจะขึ้นได้นะ150เนี่ยฮะแม่งล่วงอีกแล้วอะท่านผู้ชม ตัดหน่อยสิ ทำไมโอ้โห ต้องล่วงเยอะถึงจะมีลายดีๆมาให้นะถ้าไม่ล่วงเนี่ยไม่มีเลยลายดีๆมาไม่มีเลย แต่ผมว่าถ้าเปิด auto turbo เนี่ยโดนแน่นอนนะครับอย่างคลิปล่าสุดเนี่ยก็โดน โอ้โห Y 2ตัว <coughs> คลิปล่าสุดเนี่ยกดอยู่แล้วอยากจะเปิดเทอร์โบพอเปิดเท่านั้นแหละนะครับ เครื่องสูบมหาปลัยได้ถือกำเนิดขึ้นเลยอะแม่งคือสูบ จนแบบโอ้โห อย่าว่าแต่เหลือแต่กระดูกเลยนะครับ แม้แต่ฟอสซิลนี่ก็ยังไม่เหลือนะครับแม่ง เปิดเทอร์โบนี่เหมือนสตาร์ทเครื่องยนต์อะเครื่องดูดนะครับก็ ผมว่าช่วงนี้นี่เทอร์โบก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ รอโอกาสดีๆอะไรกว่านี้ค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เรายังไม่ใช้นะ กดเองดีกว่า แจกันตั้งเยอะแยะไม่กระจายไปแถว3บ้าง เอาเมกามาสักทีนึงถ้าได้เมกาอีกทีนึงเนี่ยมันก็ได้เลิกเลยนะ <coughs> หรือ big ก็ได้ big สักทีหนึ่งผมไม่อยากจะพูดคำว่าชนะนะ คำว่าชนะภาษาอังกฤษอะ WIN นะไม่อยากพูดนะ ผมแหย่งไม่หมดแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันถูกกดผิดกฎนะ แต่ผมโดนไป 2-3 ช่องเนี่ยผมแหย่งไปแล้วนะตอนนี้จะพูดอะไรนี่ก็ ต้องคิดแล้วคิดอีกกลั่นกรองคำพูดแล้วกลั่นกรองอีกนะฮะ <coughs> ไปครับ ตอนนี้เหลืออยู่600โอ้โห อีกนิด เครื่องสูบมหาปลัยผมขอลองยัดเครื่องสูบมหาปลัยหน่อยดิ <coughs> ดูดิเครื่องสูบมหาปลัยเนี่ยรอบนี้มันจะ สูบไหม ก็น่าจะสูบเหมือนเดิมนะครับเอ้ย <coughs> น่าจะสูบเหมือนเดิมนะครับเครื่องสูบ เฮ้ยไม่แน่นะฟรี ไม่เข้านะครับ ใช้เครื่องสูบต่อ เฮ้ยโลเกือบได้ เครื่องสูบมหาปลัย มีโอกาสอีก2รอบนะเหลือ170โหองุ่นไม่มานะครับนี่เครื่องสูบมหาปลัยของผม สุดยอดเลยทีเดียวเชียวนะ ดูดจุงดูดจังไปครับ เบส45อ้าวเหี้ยกูก็ไม่อยากจะพูดคำนั้นพูดออกมาจนได้นะครับเข้าฟรี โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย75 75ไม่จ่าย2 45 15ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้มันมีน้อยเหลือเกินน่ะ โอเคก็ ยังไปไม่ได้ไปไม่ถึงฝันนะครับ สำหรับ 1,000 ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันในรอบต่อไปยังไงก็กดติดตามให้หน่อยแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ